สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion คลิปนี้มาทำเสื้อคอปกฮาวายแขนสั้นง่ายๆกันนะคะ ซึ่งจะทำ Size L เมื่อทำเสร็จก็จะได้รอบอกที่ 41 นิ้ว รอบสะโพก 43 นิ้ว แล้วก็เก็บเอวนิดหนึ่งนะคะ จะทำในกระดาษแต่เห็นเส้นไม่ชัดนะคะ ก็เลยต้องมาทำในผ้าอีก มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เส้นด้านบนให้วัดลงมา1ไม้บรรทัดค่ะ กึ่งกลางหน้า ให้วัดเป็นสาบกระดุม2 เซนติเมตร กำหนดความยาวตามต้องการนะคะ ดิฉันจะกำหนดที่ 64 เซนติเมตร ทำให้ลูกค้าละแวกบ้านค่ะ ความกว้างของตัวเสื้อซีกเดียว 27 เซนติเมตร 27 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ตีกรอบก่อนนะคะ เท่ากับชิ้นหน้า แล้วก็ความกว้าง 27 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ วัดความลึกของคอหน้า 8.25 เส้นค้างคอ 7.25 แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ มีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ ตะเข็บไหล่ 13 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็วัดลง 4 เซนติเมตร จากเส้นข้างคอ วัดออกไป 13 เซนติเมตรนะคะ ไปที่จุดที่กำหนดไว้ กำหนดจุดไว้ค่ะ รักแร้ 23 เซนติเมตร ตีเส้นขนานเป็นเส้นอกค่ะ จากเส้นตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ส่วนแรกให้วัดออกมา 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้ง วงแขนชิ้นหน้านะคะ ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ ผ่านจุดที่กำหนดไว้ค่ะ จากเส้นอก วัดลงมาเป็นเส้นเอว 20 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันเป็นเส้นเอวค่ะ เก็บเอว 1 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมมาที่ ใต้รักแร้ค่ะ ชายเสื้อวัดออกไป 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเอวค่ะ แล้วก็วัดขึ้น 1 เซนติเมตรนะคะ โค้งชายเสื้อนิดหนึ่งค่ะ ชิ้นหน้าเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ในส่วนของรักแร้ก็วัดลง 23 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้ากำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ คอลึก 2.5 เส้นข้างคอ 7.25 แล้วก็โค้งคอชิ้นหลังค่ะ ตะเข็บไหล่ วัดออกมา 13 เซนติเมตร แล้วก็วัดลงไป 4 เซนติเมตรกำหนดจุดไว้นะคะ จากเส้นข้างคอก็วัดออกมาให้ได้ 13 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากตะเข็บไหล่ก็ตีเส้นขนานลงมาที่เส้นอกนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็วัดเข้าไป ครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ให้โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ จากเส้นอกวัดลงมา 20 เซนติเมตรเป็นเส้นเอว ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เก็บเอว 1 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับใต้รักแร้ ชายเสื้อวัดออกมา 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเอว แล้วก็วัดขึ้น 1 เซนติเมตร โค้งชายเสื้อค่ะ ก็มาวัดรอบรักแร้ดูนะคะว่าได้กี่เซนติเมตร ก็ประมาณ 49 ครึ่งนะคะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของแขนกันนะคะ กำหนดเป็นความกว้างของแขนนะคะ ตีเส้นเป็นแนวนอน 40 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งที่หัวแขน วัดลงมาเป็นความยาวของแขนเสื้อ 18 เซนติเมตรนะคะ แขนเสื้อจะไม่ยาวมากค่ะ แล้วก็ตีเส้นเป็นกรอบนะคะ ก็ด้านละ 20 เซนติเมตร จากหัวแขนวัดลงมา 13 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากหัวแขนก็ตีเส้นทะแยงมุม ทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ด้านซ้ายมือจะเป็นแขนด้านหน้า ด้านขวามือจะเป็นแขนด้านหลังนะคะ เขียนไว้นะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง จุดแรกของด้านหน้าให้วัดขึ้น ชิ้นหน้าจุดแรกให้วัดขึ้น 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนที่3กลางกลางเส้นนะคะ วัดลงมา 1 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แขนด้านหลัง จุดแรกวัดขึ้นไป 2 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ จุดที่3กลางกลางเส้นวัดลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็หัวแขนนะคะ จุดนี้จุดหัวแขนแล้วก็จุดแรกของแขนด้านหลัง วางไม้บรรทัดเชื่อมกันนะคะ ส่วนนี้โค้งเส้นให้สวยงาม ส่วนอื่นๆก็ลากเส้นนะคะ ไปชนกันค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลากผ่านจุดที่กำหนดไว้ ปลายแขนเสื้อให้วัดเข้า 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็วัดดูนะคะ อาจจะปรับกันนิดหน่อยนะคะที่แขน ซึ่งก็จะต่างกันนิดหนึ่งนะคะ 50 กับนิดหนึ่ง ก็เวลาเข้าแขน ในส่วนของแขนเสื้อ ก็รีดย่นที่หัวแขนนะคะ ก็จะได้ออกมาพอดีค่ะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของคอปกนะคะ คอปกกว้าง 6 เซนติเมตรนะคะ ก่อนสร้างก็วัดดูคอเสื้อก่อนนะคะ21 เซนติเมตร ก็ตีความยาวเป็นแนวนอนเลยค่ะ แล้วก็วัดลง 6 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหน้า 13 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็วัดขึ้นไป 1.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นนิดๆมาหาเส้นที่กำหนดไว้ค่ะ ในส่วนนี้ก็เวลาวางผ้า วางสันทบ ในส่วนของสาบนะคะสำหรับสาบเสื้อให้วัดเข้าไป 4 เซนติเมตร รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ